ในขณะที่อดีตลูกรักของลุงอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
สิระเจนจาคะ สิระเจนจาคะก็ได้โพสต์ Facebook บอกว่าเป็นห่วงลุงป้อม อยากให้ลุงพักผ่อนได้แล้วครับ
ห่วงใยแบบใด ห่วงใยแบบใด
ห่วงยังไงก่อน
ห่วงใยกี่โมง
ห่วงยังไงก่อน
ห่วงใยที่ไม่ห่วงใย
เป็นห่วงลุงป้อม อยากให้ลุงพักผ่อนได้แล้วครับ คนรอบข้างตอนนี้มีแต่อยากได้ผลประโยชน์จากลุงพักผ่อนนะครับ มันจบแล้วครับลุง รักและเคารพเหมือนเดิมครับ
ไม่จริง
ไม่ฉันไม่เชื่อ
ฉันไม่มีเซนส์ความรักเลยและความเคารพฉันก็ไม่มีเลยอ่ะทำไมฉัน
ฉันไม่เชื่อ คำแปลคือไปที่ชอบที่ชอบเถอะนะลุง
ทำไม คุณสิระทำไมดิฉันตีความได้แบบนั้นอ่ะหรือดิฉันเข้าใจอะไรผิดอ่ะคุณสิระ
เอาอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชม
โอเค
เป็นห่วงลุงป้อม
ว่า
อยากให้ลุงป้อมพักผ่อนได้แล้วครับ คนรอบข้างตอนนี้มีแต่อยากได้ผลประโยชน์จากลุงพักผ่อนนะครับ มันจบแล้วครับลุง รักและเคารพลุงเหมือนเดิม
จึงได้มาเตือนลุงไง
แฮชแท็กคือกูไม่เชื่อ
พี่ปูจำได้แล้วว่า
น้ำเสียงระหว่างบรรทัดระหว่างประโยคไม่ใช่เลย
ตอนนั้นคุณปารีณาไกรคุปให้สัมภาษณ์กับสื่อช่อง PPTV ให้นักข่าว PPTV นะคะ
ค่ะ
ให้สัมภาษณ์ตอนนั้นกรณีที่ลุงป้อมเนี่ยเพิ่งจะมีปัญหากับทางผู้กองธรรมนัสใหม่ๆเลยตอนนั้นเนี่ยคุณปารีณาบอกเข้าใจความรู้สึกผู้กองธรรมนัสเลยเพราะตัวเธอแล้วก็เมนชั่นไปถึงคุณสิระเจนจาคะและรวมถึงชื่อคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์เนี่ยเคยโดนในลักษณะนี้มาก่อน
ไม่ ลักษณะไหนคะ
ลักษณะนี้นะคะ
ลักษณะไหนคะ
<laughs> ลักษณะนี้นะคะ
ลักษณะไหนคะ
<laughs> ลักษณะที่เห็นนี่แหละค่ะ
เช็ดเสร็จแล้วก็โยนทิ้งอย่างเงี้ยเหรอคะ